เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูแล้วก็ผู้ติดตามทุกๆคนกันด้วยนะครับผมในวันนี้เราก็จะพามาสุ่มถังเบียร์กันนะครับผมอ่ะ ส่วนวันนี้สิ่งที่ผมคาดหวังเอาไว้ก็คือ S นะครับผมแล้วก็ถ้าได้ ซันจิ นิวเนี่ยมันจะดีมากๆเลยนะผมโมเรียก็ได้อะ โอเค3ตัวนี้แหละที่ผมคาดหวังเอาไว้นะว่าจะได้ มาดูกันว่าจะได้ไหมตอนนี้ผมดองไว้ทั้งหมด154ถังนะผมเดี๋ยวจะได้เพิ่มอีกเนาะถ้าเราสุ่มครบตามที่มันกำหนด แล้วก็เดี๋ยวจะมี S ไอเศษ SSR ให้ลุ้นกันด้วยนะผมอ่ะผมก็ได้ทำการสะสมไว้แล้วแต่ยังไม่ได้สุ่มนะตอนนี้โอเค เดี๋ยวจะทำการสุ่มเลยนะผมจะสุ่มเป็นสายของ สายหมัดแล้วกันผมจะสุ่มสายหมัดอ่ะ สายหมัดแล้วก็อาจจะสลับสายปีกบ้างนะผมเพราะว่าเราหวังซันจินิวโวอ่ะโอเค ก็เริ่มกันเลยครับผม10ถังแรก โอ้โหปืดเลยนะผมปืดเลย10ถังที่2โอ้โหได้คิดมา ไม่เอาอยากได้ S โอ้โหเฮ้ยแต่ว่าได้อยู่นะผมได้ S มันตั้ง3ตัวเดี๋ยวผมเอาย่อยแล้วก็แลกถังเบียร์เพิ่มอีกได้นะ ต่อครับผมต่อ นี่แหละที่ผมต้องการขออีกสักตัว ถือว่าดีนะผม30ป่ะเมื่อกี้30ถังเองอะออกแล้วตัวหนึ่งโอเคถือว่าดีเลยมาดีครับผมส่งมาดี สุดจัดว่ะเฮ้ย เฮ้ยมาหน่อยฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยฟูจิโทระ ผมมีอยู่ตัวนึงโอเคก็ถือว่าดีนะผมดีได้อยู่นะฟูจิโทระเนี่ยมันจะโกงมากเลยนะผมถ้าเกิดว่าเพื่อนของมันเนี่ย เพื่อนของคนใน เขาเรียกว่าอะไรคนในสนามรบหรือว่าทั้งเพื่อนมันแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามตายเนี่ยมันก็จะโหดขึ้นมากๆเลยนะผมก็ใช้ได้ฟูจิโทระก็ไม่ได้แย่นะผมไม่ได้แย่ โอเคไปต่อครับผมคิดนี้ก็ได้เยอะเหลือเกิน มันก็ดีนะผมคิดก็ช่วงแรกก็เอาไปเคาน์เตอร์ตัวใน arena ตัวอื่นได้นะถ้าเกิดว่ายังไม่มี S นะ ไปต่อครับผมแต่ผมมี S แล้วไงผมไม่ต้องการ โอ้โหไม่ออกเลยว่ะเฮ้ยมาหน่อย อุ้ยพักก่อนนะผมไปรับของก่อนวันนึงนะไปรับของกัน อี ถามจริง อันนี้ไอดีหลักผมเลยนะเนี่ยโอเคเราได้ SS มา2ตัวนะผม อ่ะเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันแล้ววัน ค่อยลุ้นแล้วกันว่าได้ตัวอะไรโอเคเดี๋ยว ทำการสุ่มต่อเลยครับผม เฮ้ยผมจะสุ่มต่อดีไหมเนี่ย จริงๆผมควรเก็บให้ครบ150ถังแล้วก็สุ่มการันตีนะเนี่ย ผมเก็บครบแล้วโอเคไม่เป็นไรไหนๆเราก็มาแล้วก็จัดหน่อยแล้วกัน เฮ้ยมาหน่อยมาแค่2ตัวเองเหรอผมคาดหวังไว้4ตัว <laughs> คาดหวังไว้4ตัวนี่พูดจริงๆ โอเค โอ้โห เงียบกริบเลยครับผมเงียบกริบเลยจังหวะนี้ จุกอยู่นะผมจุกอยู่ <laughs> ก็จุกอยู่นะครับผมโอเค ก็โอ้โห เดี๋ยวผมขอรับของแป๊บนึง ได้ S มาอีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็ได้นู่นนี่นั่นอีก เดี๋ยวผมจะ แลกอันนี้เพิ่มแล้วกันมันแลกได้อีกนะเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็แลกได้ ตรงนี้ก็แลกได้นะจริงๆอะ ถ้าเก็บครบ 3,600 ก็จะได้เป็น SS นะครับผม เก็บดีป่าวะ ผมว่าผมเก็บไว้ดีกว่านะ เดี๋ยวผมจะทำการแลกอันนี้ดีกว่า ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวละครไปย่อยเนี่ย ตะกี้ที่เราสุ่มได้อ๋อมันมาเป็นเศษโอ้โหประเด็นคือมาเป็นเศษเดี๋ยวผมขออนุญาตรับเศษก่อนนะผมแล้วเดี๋ยวจะย่อยให้ดูแล้วก็ไปแลกเป็นถังเบียร์มาเนาะ ไม่ถังเบียร์ก็ตัว S เนี่ยผมแลกให้ดูแล้วก็เปิดสุ่มแป๊บนึงนะขอตัวแป๊บนึง โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการไปย่อยตัวละครที่สุ่มได้เกลืออะไรแบบนี้มาเรียบร้อยแล้วผมก็ ย่อยมาได้ตอนนี้ก็800 8,076ทุย8,706นะผมอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการแลก SS แบบธรรมดาทั้ง2ตัวเลยโอเค อ๋อมันแลกได้แค่ตัวเดียว วันนี้นี่เองโอเคที่เหลือเดี๋ยวผมจะเก็บไว้เผื่อเอาไว้ แลกไอ้พวกหุ่นกระป๋องอะไรพวกนี้อัดตัวละครอื่นขึ้นแล้วกันโอเคเดี๋ยวเรามากันในพิธีสำคัญของผมก็คือพิธีการเปิดตัวระดับ SS เนี่ยผมได้กี่ตัว 4 5 ผมได้5ตัวนะผมได้เป็น L1 แบบธรรมดานะผมได้เป็น4ตัวแล้วก็ได้แบบ สายพิเศษอีก1ตัวโอเคเดี๋ยวจะทำการเปิดแบบธรรมดาก่อนนะ เหมือนเดิมครับผมคาดหวังเอาไว้คือมีซันจิ New World แล้วก็ S New World นะครับผมออกหน่อยเถอะ ออกหน่อยเถอะ โอเคตัวแรกเป็นแฟรงกี้ New World ก็ไม่ได้แย่นะครับผม ไม่ได้แย่ เฮ้ยสวย โอเคครับผมอัดขึ้น10ดาวได้แล้วตอนนี้โอเคขออีกสักตัวขออีกสัก 2-3 ตัว ไป เฮ้ยได้ S อีกแล้วว่ะไอ้เหี้ย ไปอีกสักตัว โอ้โหมาจูเลนมาทำ มะเขือเปาะอะไรกูจะ <laughs> ย่อยมึงอยู่แล้วนะโอเคมาต่อไปเป็นสายพิเศษนะผมสายพิเศษเนี่ย ผมมองว่าผมจะได้ ตัวอะไรดีสายพิเศษขอเป็น ดูดิสายพิเศษผมมีตัวอะไร อ่ะได้อยู่นะเซนโกคูนะเซนโกคูนะ อัดขึ้น6ดาวก็พอใช้ได้นะผมเซนโกคู แต่ผมไม่น่าจะเล่นมันหรอกโอเคมาหน่อย1 2โอ้โหโคคูไดโคตรไก่ครับผมเป็นตัวสายที่ เป็นสายที่ปั้นยากไม่พอและตัวไม่ค่อยดีด้วยนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวก็มาสุ่มระดับ S กันเลยกัน โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับ เกลือหนึ่งกระสอบเอ้ยปลอบใจตัวเอง <laughs> โอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม เราจะมาเกลือไปด้วยกันนะผมโอเค สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย